อีหัวลูกชิ้น
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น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 ไว้
มึงหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
แม่มึงไงตาดกูนี่
สัตว์
number one number four เนี่ย
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งนะพี่โจ้หนึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวพี่นายเป็นคน
หนึ่งหนึ่งมึงก็เอาดิ
เดี๋ยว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 
ดูนะ
ได้ดิครับน้องมาดิ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเฮียเนี่ยเร็วๆดิ
เฮ้ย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 
วู้
เขียนนะเขียนนะพี่นายเป็นคนดูนะ
เออเข้ามาก็เปิดกู
เป็นคนดูเอง
โอเคโอเคโอเค
ก่อนเลยเนาะ
เป็นคนดูเอง
ไอ้สัตว์
โอเคพี่นายเป็นคนดู
อ๋อคนดูแม่มึงไงเฮียโอ้โหคน
เอาเอาแล้ว
มึงเหรอ
ดูโอ้โห คนดู
พี่นาย
ไอ
โอ้สุด
เป็นคนดู
หัวลูกชิ้นเอ้ยพ่อมึงอยู่วัดไหนวะกูจะไปเผาสักวันหนึ่ง
ยอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาพี่นายมาได้ไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วัดตลับเมตรไอ้เหี้ย
เนี่ย
พี่ไม่รู้เลยน้องวูดพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน้องวูด
มันบักมันบักเลย
เกินไปเปล่าวะ
เงียบปาก
โอ้
มึง
ดิหัวลูกชิ้น
เอ้ยมึงอย่าว่ามันมึงดูหัวมันมีเหมือนไอวอลเลยอะกลมๆอะ
โอเค โอเคโอเคเลย
หัวพ่อมันทำมาจากแบบพริกหยวก
โอ้
โอ้
ก็เปล่าวะ
ยเกินไปเปล่ามึงปากดีเนาะมึงเล่นให้ได้สักครึ่งปากหน่อยดิ
โห หน้ามันอ้วนอย่างกับซาลาเปาว่ะ
ขอโทษพี่ขอโทษพี่
เฮ้ยเกินไปเปล่าไอ้พุทธ
ขอโทษพี่
เขาเลิกพี่เขาเลิก
ขอโทษพี่ขอโทษพี่
มึงเล่นให้ได้สักพวกมึงสองคนเล่นให้ได้สักครึ่งปากได้ไหมมะขอร้อง
โอ้ยโห
ครับพี่
คำเดียว อะ
ปากปากมันดีจัง
เดี๋ยวมึงไม่ต้องด่าอะไรมันลงมึงไม่ต้องไปด่าอะไรมันเยอะดูหน้ามันยังเป็นรูอยู่เลยวุฒ
ว่า
แตก
โอ้เกินไปป่ะไอ้สัตว์ดูกูน่ะไม่ได้เทเลยอัดตัว
ง่ายเกิ น ง่ายเกิน
คิวเก
โอ้
ิ
โอ้กด
นไอ้วันลูกชิ้น
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกินไป
มึงมันโง่
มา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 
แม่งเล่นอย่างควายเลยเกมที่แล้ว
แล้ว
ราชาบู
แล้วช้อปปิ้ง
มึงเหมือนไอ้วอกลมๆไอ้โจ้
เฮ้ยเกิน
ใครเสียงดังวะ
ไอ้หัวลูกชิ้นไอ้ไส้กรอก
ไปป่าไอ้ป่าไอ้บอลแม่งโอ้โห
หน้าพี่เหมือนไส้กรอก
เฮ้ย
มึงเล่นให้ได้สักครึ่งปากหน่อยครับ
บดอ่ะ
พี่ฟุกมาพี่ฟุกมาเอ้ยพี่ฟุกมา
กูถามจริงมึงออกมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่กูมาพี่กูมา
มึงเงียบดิ พี่กูมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงออกมาดิพี่พ่อมึงไอ้
ใจเย็นใจเย็น
เย่
ควาย
เฮ้ยพี่พ่อ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเบาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยด่าพ่อพี่กูเฮ้ย
โอ้
จะ
เออ
โห
พี่จะพี่ก็ช่างเถอะครับกูไม่ได้กลัวอะไรสักนิดเลยครับ
โอ้
จะพี่หรือจะน้องนะคนดง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ฟุกดูมันดิ
คนดังกูไม่ได้กลัวหมดหรอกมาดิ
ไอหัวที่แบกนั่นคือวงเวียนใหญ่ ที่เขากลับรถเปล่าวะ
เฮ้ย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 โจโจมึงใจเย็นดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
เอ้ยเป็นไร
ไอ้ลูกชิ้น
เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเออ
ไอ้หัวลูกชิ้นมันเป็นไรวะ
เฮ้
เออ
เฮ้ย
ยวงเวียนใหญ่บ้านพ่อมึงไอ้
เฮ้ย
โอ้โห
ควาย
เฮ้ย
พี่ฟุกพี่ฟุกก็ไม่ว่าวงเวียนใหญ่อะไรโดนผมเอาตีนถีบหัววันนั้นน่ะ
ด่าแรงนั่นน่ะ
เฮ้ย
เป็นเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้โรงเรียนผมขาดลูกบอลน่ะยืมหัวไอ้โจมาเตะดิ
มันโดนผมเหยียบหน้า
เฮ้ยไอ้วุฒไอ้วุฒ
เออเกินไปป่าไอ้สัตว์
ไอ้วุฒนี่กูเล่าเรื่องอะไรให้ฟังวุฒวันนั้นโรงเรียนกูใช่ป่ะมันมีแข่งบาสไอ้โจ้วิ่งมาผ่านปุ๊บกูจับหัวมันห้อยแทนบาสอ่ะกูโยกเป็นบอดี้โอ้โหกูโยกเอา
ใช่ อือฮึ
พ่อมึงคิดได้ไงวะฮะสมองมึงมีไหมวะมีสมองมึงมีรอยหยักไหมสมองมึงอะ
หัวใส่ ก็วัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนั้น
ฮะ
แล้วพี่จะตะโกน
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยแรงไปแรง
ทำไมล่ะเฮ้ย
หัวมึงจะตะโกนทำไมอ่ะ
ไปแรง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 ไป
ไอ้ควายน่ะ
เฮ้ยโจ
เออ
เฮ้ย
โจโจ
แรงไป
เฮ้ยเบา
เมียเมีย
แรงไป
หน่อยเบาหน่อยแรงไปครับ
มึงด่าด้วยเมียมึงด่าเอ้า
แตก
เออ
ไอ้วูดมึงก็รีบยิงมันเกินยังไม่ได้ขายลูกชิ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขายลูกชิ้นแล้วขาดทุนเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เอาเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บมือนะเจ็บมือนะ
แล้วจะร้องไห้ทำไมอ่ะ
เอาง่ายๆนะขนาดขนาดโลกเราที่ยังกลมอะยังแพ้ยังแพ้หน้ามันเลยดูดิ
หัวเหี้ยแพ้หัวเหี้ย
กูนึกว่าอุกกาบาตไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เจ็บนิ้วด้วยดิตีเองเจ็บเอง
เหี้ยเลย
ฮัลโหลครับนาซามาตามดาวอังคารคืนเหรออยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่
เฮ้ยอย่าบุลลี่ อย่าบุลลี่ไอ้เต้าไอ้เต้าลาบ
เออไอ้เต้า
ไอ้เต้าสิวเตอะ
ไอ้เต้าเหี้ย
นอน
นั่นสิวหรือหิมะ
หน้าบูดเหมือน
อุ้ยอุ้ยเกิน
เฮ้ยเกินไปป่า
ตูดลิง
เกินเกิน
ไอ้สัตว์หมา
อ่ะ
เกิน
แม่มึงไอ้ควาย
เกินเกินเกิน
เฮ้ย
เกินเกิน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่นายพี่นายใจเย็น
เกิน
โอ้
หน่อย
เอ้ยอีหมาพ่อมึงมึงคิดได้ไงวะ
และโอ้โห ไอ้นั่นคิวหรือสะพานควาย
เฮ้ยเกินไปป่าไอ้ห่านี่ครับว่าหัวแตก
เฮ้ยเฮ้ยเกินอุ้ย
เอ้ยไอ้วุฒ
มาดิแม่
มันตึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงมาดิ มึงมาดิกูบอกแล้วเล่นเล่นนะให้เก่งสักครึ่งปากหน่อย
โอ้
ไอ้เหี้ย
ขอร้องละ
อะไรสาม
หัวมึงนี่
มามาดิ
สกอร์สามศูนย์ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ต่อหัวมึงไป
ต่อ
เออ
มันบ้า
ทำปูอัดโอ้มึง
อยู่นั่นแหละแม่
อาการ
ไม่รู้หรอ
เฮ้ยมันบ้า
คลั่งว่ะคลั่งว่ะ
ติดต่อมึงเอาไปทำปูอัดอะหัวมึงอะไอ้โจ้
พ่อมึงไอ้ควายมันทำไม่ได้ครับมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงมาดิมึงเอาแต่แอบมันเล่นอย่างตุ๊ดเลยสัตว์
แล้วมันขายลูกชิ้น
ไหวไหวไหว
มึงเป็นเกย์ป่ะวะ
มันตอแหลมันตอแหล
ตุ้นไรอ่ะตุ้นไรอ่ะ
มันตอแหลคนซื้อด้วยพี่ฟุกไอ้เนี่ยรู้เปล่า
ฮะมึงเป็นเกย์ปะเนี่ยยัดแม่
ใคร
มันบอกคนคนซื้อว่าเป็นลูกชิ้นหมูเหี้ยอะไรมีแต่แป้งพ่อ
เอาลูกชิ้นหมา
แป้งล้วนๆน่ะ
เฮ้ย
แป้งล้วนร้านเนี่ยอย่าไปหากินเด้อเมียมัน
<laughs>
ร้านไหนครับร้านไหนร้านไหนฮะ
สภาพ สภาพสภาพแบบ
ร้านแก้วอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพ่อแม่ใจกันแม่สัตว์กันไปเหี้ยแก้วแม่มึงควาย
ใครวะ ใครวะอีแก้ว
ไอ้แก้วบางกะปิอ่ะ
โอ้โหบางกะปี กูยังชอบมึงเลย
ตอน ไอ้นายไอ้นายวุฒิ
โอ้ยวะ
ตอนนั้นเว้ย
ว่าว่าไงพี่
กูจะไปซื้อลูกชิ้นแบบหน้าโรงเรียนกูกูเห็นไอ้นี่ขายวะกูเห็นตัวเงินตัวทองเดินข้างร้านมันมันเอามีดสับแล้วทำเป็นลูกชิ้นอะ
เอ้ยเกินไปไปครับ
ลูกชิ้นเนื้อเหี้ย
เอามาแทนเนื้อ
เออ ลูกชิ้นมันหมดอ่ะ
ไอ้เชี่ยกูงงเลยอ่ะเอาหัวตัวเหี้ยเสียบเป็นลูกชิ้นแล้วมัน
อ๋อเกินไปไปตัดเงี้ยเล่นตัวดีออกมาด
โอ้โห เอ้าแล้วอันนี้จริงไหมที่เขาบอกมึงขายลูกชิ้นลูกชิ้นบูดเนี่ย
ิ ขายพ่อมึงไอ้ควายลูก
เด็กๆกินแล้วท้องเสีย
กินแล้ว
ชิ้นบูด
ไม่เด็ก
ขี้รั่ว
แม่
เด็กเด็กๆกินแล้วท้องเสีย
มึงไปกินร้านไหนมาอุ้ยร้าน
แล้วมึงมึงไม่ดูมาตราร้อยแปดหรอ
มีออยป่ะ
เออ
มาตราร้อยแปดเขาบอกห้าม
มาตราไหนครับ
มาบอสกูมาละ
อะไรขายลูกชิ้นในยามวิกาลไม่เห็นหรอ
เออ
โอ้โห
บอสกูมาละ
ยามวิการอ๋อกูขายตอนไหนยามวิการอ่ะมันยามไหน
มึงขายลูกชิ้นในยามวิกาลตำรวจเรียกมึงอะโบกสองทีเขาบอกเอามาให้ไม้หนึ่งกินไปท้องเสียทั้ง
พ่อมึงไอ้ควายตำรวจยังไม่กล้ามีกูมาบอก
โอ้โห
วุฒ
ก็เขาบอกกินไปแล้ว
ที่อะไรสัตว์
เสิร์ฟ
ท้องเสียทั้งสำนักเลย
กูนี่
วุฒพี่ติดใจไอ้ไอ้วงเวียนใหญ่วะ เห็นปะ
เออ
ไม่
ใน
มาดิ
ไม่ใช่วงเวียนใหญ่พี่
คิวสะพานควายมันผมอย่างชอบเลยว่ะ
มาดิสัตว์
เออ
เดี๋ยวพี่ไหนเอาหน่อย
เหมือน เหมือน
เก่ง
เอาหน่อยมันไม่
จะทำเป็น
เก่งเก่ง
เท่าไรหรอก
เหมือน
อุ้ย
โอ้
เหมือนแบบว่าจะทำเป็นเทนนะเหมือนจะทำเป็นเทนนะ
กลัวเฮีย เฮ้ยดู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 
อัดหัวครับไม่ไม่ต้องครับแบบ
หัวมึงไม่ได้จีดหรอกมึงโดนเด็กช่างฟาดมาก็บอกดิโจ้
แพ้แล้ว เขาทำแบบนี้นะครับ
แล้วว่ามึงที่ขี่นั่นหรือบาดทะยักวะกู
แล้วมึงดูข้างหลังดิ
อ้าวที่ไหนเอ้ยเกินไปป่ะไอ้สัตว์โอ้โหมึงนี่เนาะพวกมึงคิดได้ไงวะสมองพวกมึงนี่เนาะ
ถามจริง
อีแก้วขออีแก้วขอผักสองที่อีแก้วขอผักสองที่
เวลาเล่นคิดอะ
อีแก้วกระลำสองหัวอีแก้ว
เฮ้ยใจเย็น
ออกกระลำสองหัวอีแก้ว
นี่นี่นะนี่สมมติว่าไอ้นี่เป็นหน้าไอ้เหี้ยอินดาบนะมึงดูนะ
เฮ้ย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 
อะไร เฮ้ย
โฆษณา ยี่สิบ วิอย่าเพิ่งรีบข้ามนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนสุ่มของรางวัลในเว็บขั้นเทพกันนะครับมีให้สุ่มเยอะมากนะครับแต่ผมจะเลือกเป็นสุ่มเติม diamond นะครับกดสุ่มปกติครั้งละสิบ point นะครับมันก็จะมีสุ่มได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แค่นี้เราก็ได้เพชรเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากลองสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อกันเลยนะครับเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเตะหน้าเลยเหรอ
เฮ้ยโห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเห็นขาหมูขาหมูแอฟริกันขาหมูแอฟริกันเมื่อกี้กูเห็น
เฮ้ย ขายังหนีบอ่ะหนีบดำอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ใช่พี่
นี่แม่มึงไง
โอ้ โหหนีบดำ
ไม่ใช่สักเนาะ
กินแบบหมาไม่รับประทานอ่ะ
โอ้โห สภาพขนตูดมันจะเป็นยังไงวะขนตูด
วุ้นก็พูดเกิน
เฮ้ย
ขนตูดสุไล
<coughs>
มึงรอขนตูดมามัดคอแล้วตายคากล้องดิ
มาดิ อ้าวมันจะมาตายได้ไงวะ
ขนตูด ขนตูดดำเตอะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เออจะแลบลิ้นทำไม
เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ครับกดค้างไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้กดค้างครับ
มันแลบลิ้นมันหิวน้ำมาเปล่าวะ
ตัวแข่งพม่าครับเฮ้ยเฮ้ยลุมด้วย
ลุมอะไรครับไม่
เอ้า
ไม่ได้รุมไม่ได้รุมไม่ได้รุมอะไรเลย
ได้ลุมครับ
เอ้ยที่บ้านที่บ้านจะปลูกดอกไม้ขอฟัน
มาดิ
หน้ามันเหมือนหน้ามันเหมือน
ขอฟัน ขอฟันมึงมาขุดหน่อยดิ
คือไอ้ที่กูเคยดูเรื่องอะไรการ์ตูนอะไรตอนเด็กโดเรมอนเป็นผีอะผีโดเรมอนไอ้เหี้ยนี่แหละเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โดเรมอนหรือใจแอนวะเนี่
โอ้โห
เอาเอา
ย
เอา
เอาเอาดูดิเฮ้ยเฮ้ยลูกชิ้นไอ้ลูกชิ้นแมว
เอา ลูกชิ้นเด้งลูกชิ้นมันเด้ง
ลูกชิ้นโกเด้ง
เฮ้ยลูกชิ้นโกเด้งเอา
ลูกชิ้นโกเด้ง
ลูกชิ้นโกเด้งกู
ลูกชิ้นโกเด้งมันค้าง
เอา ลูกชิ้นโกเด้ง
เอ้ยเอเลี่ยนใครเอาเอเลี่ยนกลมมา
สาจอผิดเพี้ยนเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
จะยิงโดนไหมเนี่ยทีเนี้ยโอ้เกินไปไอ้สัตว์
เอาก็พี่
อะไร
สาจอผิดเพี้ยนเลย
ทำตัวเองอะพี่จะร้องทำไมอะไอโกเด้ง
เออ
มาดิ
อีแก้วดัมเบล
เจ็บหน้าเจ็บหน้าต่างประเทศกูไม่พันยาครับกูบอกครับ
มาดิมาดิมาดิก็มาดิก็มาดิ
มาดิไม่กลัวเลยหรอกครับแม่
เฮ้ยเอ้ย
เอ้ยทำไมต้องด่าน้องวุฒิด้วยอ่ะ
เออทำไมต้องด่าน้องวุฒิด้วยน้อง
เออ
น้องวุฒิก็มีหัวใจนะเว้ย
ไหนวะ พุทธไหนวะไอ้ควาย
เออ
เออ
น้อง
พุทธไหนกูด่าจริงดังไม่พอกูไม่รู้จักหรอก
น้องวุฒิก็มีหัวใจ
โอ้
เฮ้ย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 
ไอ้สัตว์
โห
สามแสนซับนะเว้ย
สภาพมึงนี่ต้องแบบต้องแบบต้องหาแบบแว่นขยายมาส่องถึงจะเห็นมึงอ่ะ
เออ
โอ้โหเกินไปไปไอ้สัตว์โอ้
เออจริง
เฮ้ยเกินอะไร
โหแม่งขยาย
ไม่มันมัน
เกิน
โอ้โห
คือมันอยู่ส่วนไหนของ YouTube ป่ะพี่ฟุ๊ก
เฮ้ยเกินไปไปไอ้นาย
ไม่มี
ขอโทษพี่
สภาพเดินตลาดยังยังไอคนข้างทางยังหาว่าเป็นแบบ
ร้านใหม่เสโจ้บางปะกงลูกชิ้นแกงเขียวหวานตำรวจกินไปทั้งสอนอตายโหง
ชาวพเนจรเลย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้เข่า
อีแก้ว
โคตรเลย
แรง
อีแก้ว
เว้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
พาดหัวข่าวพ่อไอ้โจ้เป็นมะเร็งตายเพราะลูกชิ้นหมูบูด
อุ้ยเฮ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเออ
โอ้แรงเกิน
กินให้ดูหนูบูดด้วยนะ
กินเห็ดหูหนูบูด
เฮ้ยละเฮ้ยเอาเฮ้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คลิปหลุดแม่โจ้ขโมยลูกชิ้นหมูในอู่เรือ
ย
เฮ้ยเกินอะไรเกิน
ของขึ้นละเดี๋ยวกูของขึ้นละ
มันขโมยในอู่เรือเลยอะ
เฮ้ยพี่นะผมไม่มีไอ้วอ
ใจเย็นน้องวุฒิ
เฮ้ยไอเห็ดหูหนูบูด
เฮ้ย
เฮ้ยผ้ามึงดิ
เฮ้ยดูหน้าอกมันดิมีสิวเหี้ยด้วย
รู้จมูกหรือตูดลิงอ่ะ
เกินไปป้าไอ้สัตว์
ไม่ น่ายังรออ่ะพี่โจ้
แล้วสิวโดนอะไรอะสิวหรือเอดอะน่ะ
ไอ้วุฒิวุฒิบูลลี่ดิวุฒิบูลลี่มาดิ
ไม่เข้าใจเลย
เฮ้ยเอ็ดแม่มึงไงเหี้ยพูดเกินไปไอ้สัตว์เป็นเอ็ดพ่อมึงอีก
เออ อย่าปากขยะ
มึงคิดได้ไงวะ
ก็นั้นไปตรวจจะเป็นโควิดจะเป็นโควิดเอาไอ้เหี้ยเป็นเป็นเอด หมอยกหนีกัน
ลูกพ่ออสุจิเพื่อน
แล้วโอ้โหโอ้โห
ตาย
เจียวเจียว
โอ้โห
เหี้ย
เฮ้ยกูเห็นเลย
น้ำลาย
ไม่ใช่โลก
อี
โคตรโสโครกอ่ะ
อีเป็นบาดพยักโอ้ย
โอ้ยดูดิกินติดกล้องอ่ะกล้องเบลอเลยอ่ะ
อุ้ยกล้องเปื่อยเลยโอ้โหกล้องเน่า
เฮ้ย เฮ้ยกูรู้แล้วทำไมมันใช้ไอ้วอลอันนี้มันตรงกลางมันมีลูกชิ้นพ่อมันแปะอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมึงเกินไปไอ้นาย
ร้านลูกชิ้น ร้านลูกชิ้น ร้านลูกชิ้นอีดอกแก้วเฮ้ยเฮ้ยอัดตัวเฮ้ย
ล่วงล่วง แตกหัวแตกหัวแตกเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ล่วง
เฮ้ยกดค้างเพื่ออะไรอ่ะเฮ้ย
กดค้าง
เออ
เฮ้ยวงเฮ้ย
พ่อโอเคควายกดทีละใน
เฮ้ยเกิน
ตอนมันยิ้มอ่ะตอนมันยิ้มสังเกตดิดิวงเวียนใหญ่มันจะแหกออกอ่ะ
ไอ้ดูมันแลบลิ้นด
แม่มึงไงสัตว์ อ้าววงเวียนใหม่ก็อยู่ส่วนวงเวียนใหม่
ิ
ไหนไหนยิ้มดิ
ไม่ไม่ไม่อะไร
เฮ้ยพูดไม่ชัดพูดไม่ชัดเลยนะ
วงเวียนใหญ่ก็อยู่ส่วนวงเวียนใหญ่มันเกี่ยวอะไรกับกูอะฮะ
มึงลองยิ้มดิยิ้มมาเยอะๆมัน หมาเลยวะ
เฮ้ยเกิน
เราคิดดูดีวะ
เกินไหนไหนพี่ลองดมรักแร้ตัวเองดิมันเหม็นไหมผมอยากรู้อะ
ปั้นมึง เออลองลองดมดู
โอ้โห
โอ้โห
จาก โอ้
โอ้โห
โอ้ เหมือนหมาตายในนั้นน่ะ
เกินไปป่ะไอ้สัตว์ไม่เหมือนครับไม่เหมือนไม่เหมือน
มึงอะถามจริงนะกูถามตรงๆมึงอาบน้ำยัง
เออเคยอาบบ้างปะเนี่ย
อาบแล้วครับอาบตั้งแต่นานแล้วกูอาบตั้งแต่สิบปีนู่นน่ะตอนแต่ตอนนี้ยังไม่ได้อาบ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห กูไม่รู้ลูกกินนมไปไม่รู้จะช็อกไหมเอ้า
โอ้โหเกิน
เอ้ยแม่ง
เอาเม็ดเดียวตายเลยเหรอ
เมียกูเปิดเพลงเนี่ยเมียกูเปิดเพลงกูเสียสมาธิเลย
เออโอ้โหนั่นอะไรอ่ะ
โอ้ดูว่าดมนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยดูว่าดมนี่
คุณนมเฮ้ย
โอ้ยเอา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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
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 ขำขำ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ย เฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นผมเมียทะเลาะกัน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยอุ้ย
เอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ เอาเลยอ่ะ
โดนแล้วโดน
โอ้ยกำเมียวะ
เออโดนกาเมียเอ้ย
เฮ้ย
กาเมียเออ
เฮ้ย
เอามึงกลัวเมียเหรอโจ้
มึงกลัวเมียเหรอ
กลัวเมีย
เฮ้ยเกินไปป่าไม่กลัวกูไม่กลัวครับ
ไอ้โจ้
เอาแล้วเมื่อกี้คืออะไรอะกราบเลยนะ
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำ
เออ
อะไร
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อะไรไม่ทำเหี้ยอะไรเต็ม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 ตา
ไอ้โจ้มึงลุกใหม่ดิโจ้มึงลุกใหม่ดิโจ้มึงลุกใหม่ดิ
โจ้โจ้มึงยืนดิ
มึงยืนดิโอ้โห
โอ้โหจ้าเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยแผนที่แอฟริกาไอ้เหี้ย
ฮ่าแผนที่แอฟริกา คิดได้ไงมันแผนที่แอฟริกา
กูรู้แล้วอะไรไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แผนที่
เอ้า
เฮ้ย
แอฟริกาไอ้เหี้ย
อ้าวไปอีกแล้ว
ไม่ใช่แผนที่แอฟริกาพี่ฟุกอ่าวเปอร์เซีย
อะไร อ้าวเปอร์เซีย
มันคืออ่าวเปอร์เซีย